สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้ง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากเทศบาล ได้ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โดยร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม ณ หอประชุมอำเภอแม่ระมาด พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ สะพานหมู่ที่ห้า ตำบลแม่ระมาด ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรี และนายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ร่วมกับกาชาดอำเภอแม่ระมาด ได้มอบถุงยางชีพให้แก่คนพิการในพื้นที่ จำนวนสองรายได้แก่ หนึ่ง นายกองแก้วผาแสนเถิน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ที่สอง และ สอง นางศรีเรือนกาคำตะ บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลแม่ระมาด และในเวลา สิบห้านาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม เมื่อวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายพุทธพงษ์สรรวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมคณะทำงานประจำ เอช คิว ทำการตรวจ เอ ที เค ให้แก่ผู้กักตัว ครบตามระยะเวลาที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด ร่วมดำเนินการ พร้อมมอบหนังสือรับรองการกักตัว ตามมาตรการของภาครัฐ และดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ภายในสถานที่กักกันของรัฐ เทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสุวัสดิ์สุรินตะ และนางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้ง คณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ได้ร่วมประชุมเพื่อปรึกษาหารือโครงการ ส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์ และผักปลอดภัย ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่นิติกร ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีชาวบ้านร้องเรียนเรื่อง การปล่อยน้ำลงสู่รางระบายน้ำ ก่อให้เกิดน้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน บริเวณซอยเทศบาลสอง ชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาล พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่ระมาด สาธารณสุขอำเภอแม่ระมาด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ได้ดำเนินการตรวจสอบ พร้อมทั้งให้คำแนะนำประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว และในเวลา สิบหกนาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์ปฐมภูมิโรงพยาบาลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ แปด ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตปุ๋ยชีวภาพ เพื่อส่งเสริมการเกษตร ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากเทศบาลและประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม ณ สวนสุขภาพเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา สิบสามนาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากเทศบาล เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการจัดทำข้อเสนอโครงการ พัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบวิดีทัศน์ทางไกล ผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์ ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาดชั้นสอง วันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสุวัฒน์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการการเงินของครัวเรือน เพื่อวางแผนการใช้จ่ายในชีวิต ภายใต้โครงการ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากเทศบาลและประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด